ว่าไงครับพี่เกต
ครับ
ว่าไงพี่
เขาเขาเขาแข่งกันเสร็จยังอ่ะน้อง
เสร็จวันนี้พี่
อ๋อวันนี้เหรอ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตีได้เลยพี่
พรุ่งนี้ตีได้กันเราเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่
พี่ไอพี่พี่ถาม
พี่ พี่จะตีใครน่ะ
ตีใครเองอ่ะเองเองจะตีใคร
ผมตี SMD พี่
เอาดีตีกันเรื่องอะไรอ่ะ
มันมันเป็นเรื่องใน AirDrop อ่ะพี่แบบมันมันมาช้อนแล้วมันก็บอกสวยสวยพี่สวยอะไรอย่างเงี้ย
ช้อนเสร็จปุ๊บก็บอกสวยพี่สวยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่มันโดนผมตีนะแต่มันตายนะแต่มันพูดสวยสวยมันสวยอะไรของมันก็ไม่รู้
ใช่เหรอแล้วแล้วอย่างนี้ได้ตีเลยเหรอ
เปิด มันก็ผมเปิดมันผมเปิดเขาที่แลนนะเขาสวนนะพี่
อ๋อมันแซบนี่หว่า
ใช่ใช่
โหมันแซบทั้งสองที่เลยนี่หว่า
รออะไรอ่ะพี่
แล้วเสียมได้ที่นี่ใครใครดูแลอ่ะ
สายฟ้าพี่สายฟ้า
โอ้โหที่นู่นก็สายฟ้า ฟ้ามันไม่ยอมอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
เออเสียไม่ได้พี่มันต้องตีกันหน่อย
เออ เสียของไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะ
รออะไรอ่ะพี่
ตีกันกี่ใบอ่ะ
แล้วแล้วเมื่อไหร่ ไม่ห้าสิบก็หกสิบอ่ะพี่
อืม พี่ถามมาดิ
แล้วพี่เกต พี่เกตอยากเล่นเหรอ
วัน เล่นไหนเล่นไปกันไปเชียร์กันที่ไปเล่นเดียนะ
แต่แต่มันไม่มีโนคูดาวดิถ้ามีโนโนคูดาวเอาพี่มาลั่นกับสายฟ้าแล้ว
มันมีใครว่าอ๋อมีมันมีใครฝั่งนู้นบ้างอ่ะ มีแค่สายฟ้าไม่เหรอใช่ปะ
น่ะมีผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาใครมาหรือเปล่าเหมือนกันพี่
อืม
ได้ได้ยินข่าวข่าวมาเหมือนกันไม่รู้ข่าวทันหรือเปล่าผมก็เล่นได้หมดอะ
ข่าวข่าวอะไรวะน้อง
เหมือนพวกพี่โกมามั้งพี่
เอาดี
เห็นหลุยพูดพูดอยู่
ไม่เหรอ
แล้วก็มาเอาปืนมามาไอ้เนี่ยพวกผมอยู่
อืม
อ่า
มันก็น่าพี่ถามหน่อยดิว่าสีขาวที่นี่มันมันมีทั้งหมดกี่แก๊งอ่ะ
มี มีเอ็ก XD นับไหมก็นับก็ได้มันได้ SMD อะพี่โอเวอร์ก็น่าจะไม่อยู่ละ ก็มีแค่ XD ตอนนี้ปะ XD
เหรอ
ก็แล้วก็พี่แล้วก็แก๊งหญิง น่าจะมีแค่นี้นะพี่
เอ็กดีเหรอ
ใช่แต่ XD เขาได้ SMD นะพี่
เขาอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปหาเขาหน่อยไปขอเขา
น่าจะแลนแลนแลนน้ำเงินพี่
เอาแลนน้ำเงินใช่ปะ
ใช่ครับพี่
โอเคครับ
ครับ
สู้ๆแล้วไหวอยู่แล้วแหละมั้ง
ปืนเท่าพี่ปืนเท่าเขาขอปืนเท่า
ขอปืนใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่
ปืนเท่าน่าเล่นว่ะเดี๋ยวจะแบบก่อนพี่แบบว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์พี่ขอเล่นด้วยดิแต่เป็นปืนเท่าได้ไหม
ได้ได้พี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เอามาคุยได้เลยพี่
ได้ได้ครับเผื่อแบบว่าอันนี้หน่อยครับ
ได้ ได้ครับได้
โอเคครับครับ
ครับ
เฮ้ย
ปืนปืนเท่านี่กี่กระบอกยี่
ก็ครับ ยี่ ยี่ห้าป่ะ
ห้ายี่ห้านะ
ใช่ใช่
เอาปืนเท่าเท่าใครอ่ะเท่าเขาหรือเท่าเราเท่าเท่าเขาเท่าเขา
ถ้าเท่าถ้าเท่าเราก็ สี่กระบอก
โอ้อย่างนี้เรียกมาเลยพี่อ่ะ
ฮะ
มาก็คุยเรื่องสีไง
อ่ะมึงต้องถามดีอยู่ปะ
อ่าพี่ เช็คเหรอเช็คเหรอพี่เกต
เช็คเช็คหน่อยเช็คหน่อย
ได้พี่ได้ได้ แกมีแต่เขาบอก XD หน้ายุบแล้วอะเขาบอกไง
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
ไม่รู้เขาบอกว่าอย่างเงี้ยถาม XD ไปไหนอะพอรู้ไหมบอกว่าหน้ายุบแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจะมาขอเขาใส่สีขาวแล้วเนี่ย จริงปะ แล้วในรายชื่อเขามีปะ
เดี๋ยว ยี่สิบเอ้ยยี่สิบก็
เบอร์รีฟอร์ไงกูมีเบอร์อยู่นี่เบอร์อะไรวะเบอร์ห้าปะให้เบอร์เก้าปะวะ
เนี่ยอยู่ข้างหน้า ใครรถใครอะรถรถเหมือนไรลักเลย
ไหน
เนี่ย
รถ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 ไฟฟ้าคันเก่าไงใช่ปะใช่คันเก่าปะ
ไฟฟ้าเนี่ย จี ที เหรอ ใช่ป่ะ
หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งสามห้าสองสาม
ฮัลโหลครับพี่เกต
พี่เกต อ่า
ฮัลโหลครับ
ครับพี่
โอเคพี่พาคนมาหาครับพี่
อันนี้ เอ็กดีป่ะครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อไอเราเราอยู่ไหนมามาหาพี่ที่แลนแลนเราหน่อยดิ
ได้ได้ครับกำลัง
ครับครับ
พี่บอลพี่บอลมีอะไรโชว์ไหมพี่บอล
เนี่ยพี่เมื่อวานนะครับพี่พี่เกต
ฮะ
เนี่ยนะพี่
เอาดี
เอาดีบวกสี่แล้วเหรอ
บอกสี่แล้วครับพี่เกตสองร้อยกว่าทีครับพี่
โอ้
คนอื่นเขาตีไม่ถึงร้อยโอ้โห เดี๋ยวพี่มันมีคนที่จะมากระทืบเราเนี่ยพี่เนี่ยนะขวามือเนี่ย
นี่ใครไอฮักเหรอ
ผมเข้า ไม่ใช่พี่ผมเข้ามาก็จะเอาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอไอเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่พี่ไอ้เสื้อไอ้ไอ้
ๆโชว์สดๆดาวเทามีคนเดียวนะ
ไอ้เสื้อดำเนี่ยพี่เนี่ย
เหรอ
ครับว่าไงครับพี่
ที่ประมาณไอที่หาไฟล์ไม่เจอปะ ใช่ตัวหาไฟล์ไม่เจอปะ
ช่วงช่วงนี้กำลังร้อนแรงเลยพี่
อ๋อ
พี่พี่เก็ตไปเดี๋ยวพี่
ไอ้ก็พี่มาตามที่เองบอกว่าเองจะตีพี่นั่นแหละ
โอ้พี่เกต พี่เข้ามาพี่เรียก XD เหรอพี่
ไม่ใช่ฮัลโหลครับเบกดี้เหรอครับ
ครับใช่ครับใช่
อ๋อไอ ใครเป็นหัวแก๊งเหรอครับ
รีซอร์ครับรีซอร์
หรอแล้วรีซอร์อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่เลยครับตอนนี้น้องมาได้โฮสล็อตไป
อ๋อโฮฟาร์ไปเฉย
ใช่ครับไม่ได้รันกันเลย
ไม่ไม่ได้ทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือผมก็ยังถอดชุดเลยอะกิจกรรมก็ไม่ได้เล่น ฟาร์มอย่างเดียว
อืมฟาร์มอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
คืองี้พี่อยากจะมาขอใส่สีขาวไงเห็นเห็นทาง SMD ไปโดนไล่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาเลยครับพี่
ใส่ใส่ได้ใช่ไหมครับ
ใส่ได้ครับใส่ได้ ไม่มีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหา
ใช่ครับใช่
ไม่ไม่ได้ห่วงใช่ไหม
ไม่ไม่ครับไม่ได้ห่วง
แต่เห็นเห็น SMD เราก็ไปไล่เขาไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คิดว่าห่วงไง
อ๋ออันนั้น
สวัสดีครับน้องชาย
น้องทอไงน้องทอไปไล่ผมไม่รู้กันแล้วผมก็ฟาร์ม
ติดแล้ว
แล้วคือตอนนี้เรายังใส่สีสีขาวอยู่ใช่ป่ะ
สองร้อยกว่า
ใช่ครับใช่
โอเคครับนั้นผมใส่ได้เนาะ
ใส่ได้ครับใส่ได้
โอเคครับงั้นก็
โอเคครับ
ไม่น่ามีปัญหาใช่ป่ะ
ไม่มีครับพี่ไม่มี
ครับครับโอเคครับ
ครับผม
นักเรียนจะ
<laughs>
ไอ เจฟ
ครับพี่
หาไฟล์สุดเจอยังน้อง
เจอแล้วพี่นี่นี่นี่พี่
อ๋อ
อ๋อ
เจอเจอแล้วพี่เจอมาสักพักหนึ่งแล้วพี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เลยพี่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
เหมือนวันนั้นมันผมเบอร์เบอร์พี่มันผมเก็บไว้ในไหนไม่รู้อะแต่พอ หลังจากที่เขาเรียกผมไปสภาก็ก็เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ผมไปเก็ตพี่มาวันแรกพี่เรียก XD เหรอพี่
ไอ้ พี่เรียกก็ขอเขาใส่สีขาวไงไม่เห็นเหรอ
โอ้
กูไม่ได้กูไม่ได้บอกเขาห้ามใส่สีขาวกูมาขอเขากูมาถึงที่แลนด์
แต่ โอ้แต่เขาให้พี่ใส่ง่ายๆเลยแล้วพี่แสดงว่าพี่ก็ต้องรุ่นใหญ่พอตัวนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันมี SMD ที่ว่าเป็นสีขาวอะพี่เหมือนกันแล้ว XD เขาไล่ซะไปอยู่สีเทาเลยพี่
จริงๆเขาจะตีกูเขาก็ตีได้นะปืนเขามีตั้งยี่สิบสิบยี่สิบกระบอก
โอ้ พี่ก็มีเยอะนี่ใช่ไหมเห็นพี่บอลพี่บอลเขาเป็นหนอนนะพี่เขาบอกผมตลอด
ถึงว่าส่งรูปให้กูเยอะเลย
<laughs>
พูดไปเรื่อยเฮียเจฟ
อ๋อ ไอ้เจ๊น่ะหาเรื่องด้วยเนาะที่โดนกระทืบบอสไฟสวนก็เพอมึงไม่ใช่เหรอ
ส่วนส่วนหนึ่งพี่ส่วน
แหลมว่าติดแหลมใช่ปะ ไม่หรอกก็
เนี่ย
ก็แบบอยากพูดเล่นกับพี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ไม่คิดว่าจะเป็นจริงใช่ปะอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่พี่โดนโดนเลยพี่
เออ แต่แต่ก็คือมีเขายืนอยู่ข้างๆใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่พี่โอ้บทเรียนครั้งใหญ่เลยพี่โดนเปลี่ยนสีเลย
อะไรกากินังมันต้องสีแดงอยู่แล้ว สีดำมันไม่ใช่หรอก
ใช่ใช่ เพราะผม นี่ผมชิวๆพี่เพราะไงแก๊งสีแดงอยู่แล้วพี่